สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Bird 2Day วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับนะครับเอาละครับวันนี้ผมได้มีโอกาสไปรับต้นไม้มาหนึ่งต้นนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ของน้องที่ทำงานนะครับ น้องได้แบ่งปันมาในราคามิตรภาพนะครับ ก็เลย จะเอามารีวิว แต่ว่า ไม่ใช่รีวิวหรอกครับ แต่ว่าน้องก็บอกว่านะครับ เอาไปแล้วเปลี่ยนดินให้หน่อยนะ อะไรประมาณนี้เพราะว่าดินมันแน่นดินมันอะไร ทีนี้ผมก็เลยลองดูว่ามันแน่นยังไง นะครับ ผมก็เลยลองรดน้ำน้องดูไปดูตอนรดน้ำก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับปกตินะครับ เวลารดน้ำนะครับ น้ำมันก็จะลงยุบไปเลยนะครับ จะระบายดีมาก แต่บังเอิญว่า ดินแบบเนี้ย ถือว่าไม่ได้นะครับ ถ้าน้ำระบายไม่ดี น้องของเรานะครับ ก็จะแทงรากแทงอะไรไม่สะดวกเนาะก็จะทำให้น้องโตช้านะครับ ธรรมชาติของดินที่ปลูกบอนแล้วนะครับ จะต้องเป็นดินที่ระบายน้ำดีนะครับ มีความโปร่งมีความร่วนซุยอะไรประมาณนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนดิน แล้วก็เปลี่ยนกระถางของน้องให้ใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ถือโอกาสเปลี่ยนเลยเนาะมันจะได้แบบว่าไม่เสียเวลานะครับ ทีนี้เดี๋ยวดินนะครับ ผมก็ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ ผมก็จะเน้นความโปร่งนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปนะครับ หลายๆคลิปก็คือจะเน้นใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูผสมกับ มะพร้าวสับ นะครับมะพร้าวสับแล้วก็ดินที่ผสมกับ มูลไส้เดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของชาวปลูก ต้นบอนสีอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็น บอนกระดาษด่างเนี่ยก็จะจัดอยู่ในอะโลคาเซียนะครับอะโลคาเซียถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยครับ ก็คือเป็นบอนที่ จัดอยู่ในบอนใหญ่นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่าเนาะนี่นะครับ ก็ดินก็จะประมาณนี้ครับนี่ แล้วก็กระถางที่เราจะใช้นะครับ ตามมาตรฐานเลยก็คือเราจะต้องรองด้วยมะพร้าวสับแบบนี้นะครับนี่มะพร้าวสับเนาะ เอาละครับ พอทำเสร็จแล้วเราก็แกะน้องออกมาเลย นะครับ น้องออกมาเลย นี่นะครับ โอ้โห ถือว่าระบบรากดีมากเลยครับนี่ รากเยอะมากแต่ว่าตอนที่ผมรดน้ำนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นตอนที่ผมให้ดูภาพ มันจะซึมยากมาก อันนี้ก็น่าจะมีส่วนประกอบของทราย ทราย แล้วก็มีมะพร้าวสับบ้าง เดี๋ยวผมก็จะเอาดินบางส่วนออก แต่เราก็จะยังคง ดินของน้องไว้นะครับ เราจะเอาออกบางส่วนเนาะเพื่อที่จะเอาดินมีพื้นที่ของดินที่เราใส่ไปใหม่เนาะ นี่ เราก็จะให้น้องเนี่ยอยู่กับดินของตัวเองด้วยนะครับนี่ ผมจะออกประมาณนี้พอครับ เอาดูรากครับนี่รากถือว่ารากดีมากเลยนะครับรากเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาดินใส่เลย ครับ น้องลงไปเลย ไม่กดนะครับเราก็เอาน้องวางลงไปแล้วก็ เอาดินใส่ขอบ กระถาง ครับได้แล้วเราก็จัดน้องให้ตรงๆนะครับจัดทรงให้น้องตรงๆ อย่าให้น้องเอ็นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ใบใหม่เหมือนจะฮาร์ปนะครับนี่ดูนะครับนี่ ดูใบใหม่น้องนะครับ โอ้ฮาร์ป <laughs> เอาละครับ ทีนี้ ผมจะลองลดน้ำให้ดูนะครับว่าน้องจะเป็นเหมือน ภาพที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ นี่ครับคุณสมบัติของดินที่จะปลูกบอนนะครับจะต้องระบายน้ำเลยนะครับจะไม่มีน้ำขังนะครับ ถึงแม้ว่าบอนเขาจะชอบ ความชื้นแต่เขาไม่ชอบแฉะนะครับเขาไม่ชอบน้ำขัง นี่เห็นไหม เพราะว่าตระกูลนี้ถ้าเป็นตระกูลโคโลคาเซียเนี่ยเขาจะชอบน้ำขังอยู่ครับแต่อันนี้เป็นอะโลคาเซียเนาะเขาก็เลย ให้น้ำผ่านไปได้แต่ก็มีความชื้นอยู่นะต้องมีความชื้นให้น้องเขา นะครับนี่คือ บอนกระดาษด่างนะครับ เห็นไหมครับ ระบายน้ำได้สุดยอดทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนดินใหม่ๆเนี่ยผมก็จะเอาน้องเนี่ยไปไว้ในที่ร่มก่อนนะครับห่างจากแสงอยู่แต่ก็พอให้โดนแสงบ้างนะครับแต่ไม่ได้โดนแสงโดยตรงที่มันจัดๆนะครับ ที่จริงต้นบอนกระดาษด่างเนี่ยเราสามารถ นะครับเลี้ยง อะไรนะเขาเรียกว่าฝนร้อยแดดร้อยได้เลยนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่อยากเสี่ยงเนาะผมก็อยากให้น้องเขาโตไปก่อนเนาะผมก็เลยจะเอาไว้ในกระถาง เพื่อดูพัฒนาการของน้องนะครับ เมื่อน้องโตขึ้นอีกสักนิดนึง หรือจะมากกว่านี้ก็จะเอาเปลี่ยนไซส์กระถางไปเรื่อยๆนะครับตามขนาดของน้องนั่นเองนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ